ในการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ 12 ประจำปี 2566 ที่ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพมหานคร มีเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามเป็นองค์ประธาน หลังการประชุมที่ประชุมมีมติในการจัดเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายพระพรชัยมงคล ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตลอดจนแนวทางในการจัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในวันวิสาขบูชา
เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยาราม เป็นองค์ประธานการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ 12 ประจำปี 2566 โดยมีกรรมการมหาเถรสมาคม ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมประชุม ทั้งนี้นายสุพัฒน์เมืองมัจฉาโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินำแถลงผลการประชุมโดยแจ้งว่าที่ประชุมเห็นชอบการขอเสนอแต่งตั้งพระสังฆาธิการในตำแหน่งที่ปรึกษา แต่งตั้งรองเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร รองเจ้าคณะจังหวัด ที่ประชุมอนุมัติการขอเดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจในต่างประเทศ รับทราบการขอสร้างวัดจำนวน 44 วัด รับทราบการจัดเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ประชุมอนุมัติแนวทาง วัดทั่วราชอาณาจักรรวมถึงวัดไทยในต่างประเทศจัดเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2566 รับทราบการจัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในวันวิสาขบูชาปี 2566
เรื่องแรกก็เป็นเรื่องการเสนอแต่งตั้งรอง เจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ธรรมยุตนะครับ ในเรื่องนี้นะครับสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณเจ้าคณะใหญ่ธรรมยุตได้มีพระลิขิต เสนอแต่งตั้งรองเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยเสนอแต่งตั้งให้พระมหาอภิเชษฐ์ สัจจญาโนอายุ 42 พรรษา 21 วิทยาฐานะปริญญาธรรม 5 ประโยคนักธรรมชั้นเอกศาสนศาสตร์บัณฑิตวัดสนธิกรประชารามตำบลสะเคียง สะเดียงนะครับขออภัยนะครับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์ ปัจจุบันท่านมีตำแหน่งในทางการปกครองคณะสงฆ์เป็นเจ้าคณะอำเภอวังโป่งธรรมยุตและเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสนธิกรประชาราม ซึ่งในการเสนอแต่งตั้งในครั้งนี้ได้เสนอแต่งตั้งให้ท่านเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ธรรมยุตนะครับ เรื่องที่สองเป็น เรื่องของการเสนอขอแต่งตั้งพระสังฆาธิการขึ้นเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะ กรณีนี้สมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลาง ได้มีลิขิตเสนอแต่งตั้งพระสังฆาธิการขึ้นเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะ โดยเสนอแต่งตั้งให้พระครูรัตนาภิรักษ์ประวิทย์ ฉายาสุภัทโทอายุ 80 พรรษา 60 วัดไตรรัตนาราม แขวงอนุสาวรีย์เขตบางเขนกรุงเทพมหานคร ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดไตรรัตนาราม และเจ้าคณะแขวงอนุสาวรีย์ ลาดยาว ซึ่งได้ปฏิบัติหน้าที่มาด้วยความเรียบร้อยจนมีอายุครบ 80 ปีบริบูรณ์ ในการนี้จึงได้ ยกย่องเชิดชูและแต่งตั้งให้ท่านเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะเขตบางเขนจตุจักรนะครับ อันนี้เป็นการเสนอแต่งตั้งพระสังฆาธิการขึ้นเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะ เรื่องต่อไปเป็นการเสนอแต่งตั้งรอง เจ้าคณะกรุงเทพมหานครนะครับ เรื่องนี้สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลาง ได้เสนอ แต่งตั้งรองเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร โดยเสนอแต่งตั้งให้พระราชรัตนโสพล ฉายาขันติโกอายุ 77 พรรษา 56 วิทยาฐานะนักธรรมชั้นเอกปริญญาธรรม 6 ประโยค นิติศาสตร์บัณฑิต พุทธศาสตร์บัณฑิต รัฐศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต วัดบางนานอก แขวงบางนาใต้ เขตบางนากรุงเทพมหานครนะครับ ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะเขตพระโขนง บางนา และเป็นเจ้าอาวาสวัดบางนานอก เสนอแต่งตั้งให้ท่านเป็นรองเจ้าคณะ กรุงเทพมหานครนะครับ เรื่องต่อไปเป็นการเสนอแต่งขอยกพระสังฆาธิการขึ้นเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเบตง ในเรื่องนี้สมเด็จพระมหาวชิระมังคลาจารย์ เจ้าคณะใหญ่หนใต้ ได้มีลิขิต เสนอแต่งตั้งให้ พระครูเกษมธรรมธาดาอายุ 66 พรรษา 35 วิทยาฐานะนักธรรมชั้นเอก วัดจันทาดาประชาราม ตำบล เนาะแมเราะอำเภอเบตง จังหวัดยะลา ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะตำบลเบตง นะครับ ได้เสนอ ให้ท่านขึ้นเป็นที่ปรึกษา เจ้าคณะอำเภอเบตงนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้ก็ได้มีการเสนอให้ท่านเป็นที่ปรึกษาของเจ้าคณะอำเภอเบตงนะครับ ปัจจุบันท่านเป็นเจ้าคณะตำบลเบตงอยู่นะครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของ รายงานพระสังฆาธิการขอลาออกจากตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวง ในเรื่องนี้สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลางได้มีลิขิต แจ้งเรื่องพระสังฆาธิการขอลาออกจากตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวง ซึ่งในเรื่องดังกล่าวนะครับได้แจ้งว่าพระครูพิพิธกิจวิธาน อายุ 50 พรรษา 13 วิทยาฐานะ นักธรรมชั้นเอกปริญญาธรรม 3 ประโยค วัดสองพี่น้องพระอารามหลวงตำบลต้นตาลอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสองพี่น้อง พระอารามหลวงและได้ขอลาออกจากตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสองพี่น้องพระอารามหลวง เพื่อที่จะไปปฏิบัติศาสนกิจ ที่วัดบางสะแกตำบลบ้านกลุ่มอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับซึ่งการขอลาออก จากตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสองพี่น้องในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะไปปฏิบัติศาสนกิจ ยังอีกวัดหนึ่งก็คือวัดบางสะแกตำบลบ้านกลุ่มอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของพระสังฆาธิการขอลาออกจากตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงนะครับ กรณีดังกล่าวสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลางได้มีลิขิตแจ้งเรื่องพระสังฆาธิการขอลาออกจากตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวง โดยแจ้งกรณีที่พระมหาสมศักดิ์กวิวังโสอายุ 57 พรรษา 37 วิทยาฐานะปริญญาธรรม 8 ประโยค ครุศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร ตำบลขุนโคลนอำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร ได้ขอลาออกจากตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาท ราชวรมหาวิหารเพื่อที่จะไปปฏิบัติศาสนกิจ สังกัดวัดกลางเมืองเก่าตำบลเมืองเก่าอำเภอ กบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับกรณีนี้ก็เช่นเดียวกันครับเป็นการขอลาออกจากตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาส อีกวัดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะไปปฏิบัติศาสนกิจ สังกัดอีกวัดหนึ่งนะครับก็คือลาออกจากตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาท ราชวรมหาวิหารจังหวัดสระบุรีเพื่อไปปฏิบัติศาสนกิจที่วัดกลางเมืองเก่า ตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการขอลาไปปฏิบัติศาสนกิจ ที่ประเทศสหรัฐ สาธารณรัฐฝรั่งเศสนะครับในเรื่องนี้สมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศนะครับได้มีลิขิตนะครับแจ้งว่า วัดนวมินทราชูทิศเมืองลียงสาธารณรัฐฝรั่งเศส ได้กำหนดจัดประชุมหารือกิจกรรมของพุทธสมาคม เพื่อจัดทำแผนการพัฒนาและดำเนินงานเผยแผ่ พระพุทธศาสนาในประเทศฝรั่งเศสในการนี้ได้อาราธนาให้เดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจเป็นประธานในการประชุม และเพื่อตรวจดูพื้นที่ตั้งใหม่ของวัดพระเชตุพนกรุงปารีส จึงจะได้เดินทางไปตรวจเยี่ยม วัดไทยในสาธารณรัฐฝรั่งเศสและพระธรรมทูตที่ปฏิบัติศาสนกิจในต่างประเทศด้วยนะครับโดยมีกำหนดเดินทางไป ในระหว่างวันที่ 12 ถึง 15 มิถุนายน 2566 และในการเดินทางก็จะมีคณะเดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจในครั้งนี้รวมจำนวน 6 รูปด้วยกัน ก็ประกอบไปด้วย 1 สมเด็จพระมหาธีราจารย์ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเขตพระนครกรุงเทพมหานคร 2 พระมงคลวชิรากร วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเขตพระนครกรุงเทพมหานคร 3 พระศรีวชิรากร วัดชนะสงครามเขตพระนครกรุงเทพมหานคร 4 พระขจรศักดิ์ธรรมรโต วัดป่า ดานวิเวก อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬ 5 พระเทพพงศ์อภิเทโววัดป่าดานวิเวกอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬ และ 6 พระสิริชัยพุทธสโร วัดกุฏิการามอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ 6 รูปด้วยกันที่จะเดินทางไปที่ สาธารณรัฐฝรั่งเศส ในช่วงระหว่างวันที่ 12 ถึง 15 มิถุนายน 2566 นี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของการขออนุญาตเดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจณสาธารณรัฐสิงคโปร์นะครับเรื่องนี้เป็น กรณีที่ พระธรรมวชิรมุนีนะครับกรรมการมหาเถรสมาคมได้ขออนุญาต เดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจที่วัดอานันทเมตยารามสาธารณรัฐสิงคโปร์โดยมีกำหนดเดินทางในวันที่ 13 ถึง 14 พฤษภาคม 2566 รวมเวลาปฏิบัติศาสนกิจ 2 วันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการไปปฏิบัติศาสนกิจในต่างประเทศเช่นกัน นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของการขออนุมัติผู้แทนแม่กองบาลีสนามหลวงเดินทางไปเปิดสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่ 2 ปีพ.ศ. 2566 ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับกรณีดังกล่าว พระพรหมโมลีแม่กองบาลีสนามหลวง ได้ขออนุมัติผู้แทนแม่กองบาลีสนามหลวงเดินทางไปเปิดสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่ 2 ปีพ.ศ. 2566 ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยกำหนดเปิดสอบประโยคบาลีสนามหลวงชั้นประโยค 1 ถึง 2 ถึงชั้นประโยคปท. 5 ที่สนามสอบวัดไทยลอสแองเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนีย กำหนดสอบครั้งที่ 1 ครั้งหลังในวันแรม 10 11 12 ค่ำเดือน 6 และสอบครั้งที่ 2 ในวันขึ้น 5 6 7 ค่ำเดือน 8 นะครับ แล้วก็ในการสอบครั้งที่ 2 ในวันนี้ก็จะตรงกับวันที่ 22 23 24 มิถุนายน 2516 ภายใต้การอุปถัมภ์ของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ในการไปเปิดสอบครั้งนี้ ที่สนามสอบวัดไทยลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา ของสำนักเรียนคณะสงฆ์ไทยในประเทศสหรัฐอเมริกา จึงได้มอบหมายให้ผู้แทนแม่กองบาลีสนามหลวงเป็นผู้นำประโยคบาลีสนามหลวงไปเปิดสอบ โดยมีรายชื่อผู้แทนแม่กองบาลีสนามหลวงที่จะเดินทางไป เปิดสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่ 2 ประกอบไปด้วย 1 พระธรรมราชานุวัตรวัดโมลีโลกยารามเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานคร 2 พระเทพปวรเมธีวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร เขตธนบุรีกรุงเทพมหานคร 3 พระศรีสิทธิวิเทศวัดมหาพฤทธารามเขตบางรัก กรุงเทพมหานครและ 4 พระครูปลัดสุวัฒนรัตนคุณ วัดอรุณราชวรารามเขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานครนะครับโดยจะเดินทางไปเปิดสอบบาลี ในระหว่างวันที่ 19 ถึงวันที่ 28 มิถุนายน 2566 นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการขออนุมัติ ให้ผู้แทนแม่กองบาลีสนามหลวงเดินทางไปเปิดสอบบาลีสนามหลวง และเรื่องสุดท้ายที่เป็นเรื่องระเบียบนอกระเบียบวาระก็เป็นเรื่องของการแจ้งผลการสอบประโยค บาลีสนามหลวงชั้นประโยค 1 2 และก็ประโยคปท 3 4 5ซึ่งเป็นการสอบครั้งที่ 2 ในปี 2566 นะครับอันนี้ก็ได้มีการสอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้มีการ ประกาศผลสอบไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อ เดือนที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็เป็น ระเบียบวาระต่างๆที่อยู่นอกเหนือจากระเบียบวาระที่ กับผมได้นำแถลงให้กับพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบนะครับ
สำหรับระเบียบวาระที่ 5 นะครับ เรื่องเสนอเพื่อทราบนะครับ ได้มีการรายงานนะครับ การขออนุญาตสร้างวัดนะครับ ระหว่างเดือนมกราคมถึงมีนาคมนะครับ 2566 จำนวน <coughs> ทั้งสิ้นนะครับ 44 วัดด้วยกัน 45 วัดด้วยกันนะครับ ขออภัยนะครับ ตามที่จังหวัดต่างๆ ได้ส่งรายงานขออนุญาตสร้างวัดในระหว่างเดือนมกราคมถึงมีนาคม 2566 จำนวน 45 วัดนะครับ ซึ่งสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้ตรวจสอบเอกสารแล้ว ปรากฏว่าถูกต้องตามกฎกระทรวงพุทธศักราช 2559 นะครับ ประกอบกับได้รับความเห็นชอบจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมืองและ เจ้าคณะพระสังฆาธิการตามลำดับแล้วนะครับ ซึ่งที่ประชุม <coughs> ได้รับทราบนะครับสำหรับระเบียบวาระที่6นะครับเรื่องเสนอเพื่อพิจารณานะครับ มีด้วยกันนะครับสำหรับในเรื่องการเผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับได้มีการเสนอนะครับขอความเห็นชอบกำหนดวันจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรมนะครับถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับ โดยสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับได้ดำเนินโครงการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ นวคหา ยุสมธรรมนะครับถวายพระพรชัยมงคลและถวายเป็นพระราชกุศลนะครับแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับโดยพร้อมกันนี้นะครับได้ประสานงานกับเจ้าคณะใหญ่ทั้ง5หนแล้วนะครับ และในเรื่องการเผยแผ่นะครับพระพุทธศาสนาก็ยังมีอีกจำนวน2เรื่องด้วยกันนะครับก็คือ อีกเรื่องหนึ่งนะครับการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลนะครับเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรม ราชินีนะครับวันที่3มิถุนายน2566นะครับ <coughs> โดยที่ประชุมนะครับได้ให้ความเห็นชอบนะครับ ดังนี้นะครับ 1. ให้วัดทุกวัดในราชอาณาจักรจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายพระพรชัยมงคลและถวายเป็นพระราชกุศลนะครับหลังจากทำวัดเย็นในวันเสาร์ที่3มิถุนายน2566 2. ให้วัดไทยในต่างประเทศนะครับจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายพระพรชัยมงคลและถวายเป็นพระราชกุศลในวันเสาร์ที่3มิถุนายน2566ตามความเหมาะสมนะครับผม และเรื่องการเผยแผ่นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือการจัดงานส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับเนื่องในเทศกาลวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันวิสาขบูชาประจำปีพุทธศักราช 2566 นะครับ ด้วยในการประชุมคณะกรรมการอำนวยการจัดงานประชุมวิชาการนานาชาติครั้งที่ 18 นะครับและพิธีเฉลิมฉลองวันวิสาขบูชาโลกวันสำคัญสากลของโลกประจำปีพุทธศักราช 2566 นะครับ ในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2566 ณ วัดประยุรวงศาวาสนะครับกรุงเทพมหานครซึ่งที่ประชุมนะครับได้กำหนดให้มีการจัดกิจกรรมการเจริญพระพุทธมนต์นานาชาตินะครับและการเวียนเทียนรอบองค์พระศรีศากยะทศพลญาณนะครับประธานพุทธมณฑลสุทัศน์ในวันศุกร์ที่ 2 มิถุนายน 2566 เวลา 17 นาฬิกา ณ พุทธมณฑล อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมนะครับซึ่งในการนี้ จะมีผู้นำชาวพุทธนานาชาตินะครับที่จะเดินทางมาร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์นานาชาติ และเวียนเทียนรอบองค์พระศรีสักยะทศพลยานประธานพุทธมณฑลสุทัศน์นะครับ และ เพื่อเป็นการจัดงานส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนานะครับ เนื่องในเทศกาลวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันวิสาขบูชาประจำปีพุทธศักราช 2566 นะครับ ซึ่งที่ประชุมนะครับ ได้เห็นชอบนะครับ ก็คือ 1 มอบท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีนะครับ เจ้าคณะใหญ่หนกลางนะครับ เป็นผู้แทนมหาเถรสมาคม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในวันศุกร์ที่ 2 มิถุนายน 2566 เวลา 17 นาฬิกา ณ พุทธมณฑล อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม แล้วก็ 2 นะครับ มอบเจ้าคณะภาค 14 นะครับ เพื่อพิจารณาจัดคณะสงฆ์ในเขตจังหวัดนครปฐมจำนวน 100 รูป ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในวันศุกร์ที่ 2 มิถุนายน 2566 เวลา 17 นาฬิกานะครับ ณ พุทธมณฑล อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม นะครับ และสำหรับเรื่องสุดท้ายนะครับ เป็นเรื่องการสาธารณูปการนะครับ ได้มีการขอความเห็นชอบ เปลี่ยนแปลงชื่อวัดโพสีเป็นวัดอัมพวัน จังหวัดนครพนมนะครับ ตามที่ พระธรรมราชานุวัตรเจ้าคณะภาค 10 ได้มีลิขิตแจ้งว่าขอเปลี่ยนแปลงชื่อวัดโพสี ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านนาคำเจริญนะครับ ตำบลน้ำก่ำ อำเภอท่าพนม จังหวัดนครพนม เป็นวัดอัมพวันนะครับ สืบเนื่องจากชื่อไปพ้องกับวัดเดิมในเขตตำบลเดียวกันทำให้ประชาชนเกิดความสับสน และชื่อที่ตั้งใหม่ไม่สอดคล้องกับชื่อเดิมที่เป็นที่พักสงฆ์มาก่อน และประชาชนเรียกขานกันมานานเป็นที่รู้จักของชาวบ้านได้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่ง ทางนี้นะครับได้รับความเห็นชอบจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมือง และเจ้าคณะพระสังฆาธิการตามลำดับจนถึงเจ้าคณะภาค 10 แล้วนะครับซึ่งที่ประชุมก็ได้พิจารณาให้ความเห็นชอบครับผม